สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูยักษ์เชียงรายครับผม ฟาร์มผมอยู่ที่ บ้านหัวดอยตำบลท่าสายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับผม ห่างจากตัวเมือง สิบกิโลเมตรครับผม ที่เขาวิ่งเส้นไปเที่ยวภูชีฟ้ากันนะครับนะผม เดินทางสะดวกนะครับติดถนนใหญ่นะครับผม ใครอยากมาดูงานก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับมา ดูงานที่ฟาร์มได้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นไม่จำเป็นต้องซื้อหนูจากผมผมก็ยินดี แชร์ประสบการณ์ให้นะครับผมนะครับ ผมก็ทำเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับนะครับทำเป็นฟาร์มตัวอย่างนะครับ ให้พี่น้องในพื้นที่เข้ามาศึกษาดูงานนะครับ วิธีการเลี้ยงหนู ในรูปแบบต่างๆที่ผมได้ทำไว้นะครับนะผม มีทั้งเลี้ยงแบบหนึ่งต่อสองแบบพวกนี้นะครับนะ แล้วก็ห้องผสมนะครับ ตอนนี้ก็เป็นห้องขุนแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับ นะครับ ปลูกยาให้หนูกินด้วยนะครับผมเป็นยาหวานอิสราเอลนะครับนะครับ นู่นลูกยาหวานนะ อัดใส่อาหารด้วยนะครับ ตอนนู้นก็เป็น เอ่อ เป็นหนูคอนโดคอนโดนะครับฝั่งนู้นนะครับนะครับ ทำไว้เชลเอาไว้ให้คนมาดูงานนะครับเนาะ นะครับ ก็แชร์ประสบการณ์กันนะครับ อันนี้จะมา คุยเรื่อง เลี้ยงหนู แล้วมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ ที่คนสอบถามกันมา ว่า เลี้ยงหนูแล้วเจอปัญหาอะไรบ้าง ก็ ส่วนมากหลักๆที่คนแต่ละฟาร์มเจอก็คือว่า เลี้ยงหนูแล้วหนูโตไม่ทัน โตไม่ทันคนกินนะครับ <laughs> ไม่พอขายนะครับนะครับ นะครับ ไม่ทันคนกินไม่ทันหนูโตไม่ทันคน ที่สั่งซื้อนะครับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พันธุ์เอ่ย นะครับไม่ว่าจะเป็นหนูเนื้อเอ่ยนะครับ ยิ่งหนูเนื้อนี่ ยิ่งโตไม่ทันนะครับนะครับผม บางคนต้องให้ทีมงานช่วยนะครับ ต้องให้ทีมงานคอยช่วย เพราะมันผลิตไม่ทันนะครับ ต่อความต้องการของลูกค้านะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นเจ้ายักษ์เชียงรายนะครับนี่ครับเลี้ยงหนึ่งต่อสองนะครับ ผู้ไซส์ โลเจ็ดโลแปดนะครับลดน้ำหนักก็ได้ประมาณนี้ครับ ก่อนหนักสองโลลดได้ประมาณนี้ก็พอละนะครับ เขาคงไม่ขึ้นไม่ลงได้กว่านี้ละนะครับผม นะครับ ก็เลี้ยงเงี้ยครับนะครับ ปัญหา ก็คือว่าหนูโตไม่ทันนะครับนะครับผม โตไม่ทันคนกินเนาะ นะครับ ถ้ายึดตลาดหนูนายังไงก็ไปรอดนะครับนะครับผม แต่มีปัญหาอะไรอีกบ้างก็มี หนูกัดลูกนะครับนะครับ กัดลูกถ้าบางที ถ้าเอารุ่นใหญ่ใส่รุ่นใหญ่เนี่ย จะเจอเลยนะครับนะครับ ก็คือกัดลูกตัวเองนะครับผมนะครับ แต่ถ้าจับคู่กันตั้งแต่เล็กสองเดือนสามเดือนนี้ ก็ลดปัญหาลงได้นะครับ บางส่วนนะครับแล้วแต่ตัวแล้วแต่แม่นะครับนะครับ เราไม่สามารถที่จะ อ่า ยึด ไป อันนี้ให้เขาได้นะครับนะครับหนูเนาะ เลี้ยงหนูนี่ เราเราไม่รู้จักนิสัยเขานะครับนะครับ บางตัวก็ดุบางตัวก็ไม่ดุนะครับนะผม นะครับ กับถ้า เราทำบ่อสกปรกเราไม่กวาด บ่อไม่ทำความสะอาดบ่ออะไรงี้ก็ ก็ทำให้มีฝุ่นเยอะในบ่ออะไรครับนะครับ การระบายอากาศไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยหนูก็จะเป็นวงเป็นหวัดได้นะครับ หายใจติดคงติดขัดนะครับ หายใจติดคงติดขัดนะครับ ก็ถ้า เอารักษาไม่ทัน หรือว่าให้ยาไม่ทันก็อาจจะตายได้ในภายใน สองถึงสาม วันนะครับ แล้วก็อาจจะติดตัวอื่นได้นะครับต้องแยกเลี้ยง ต้องแยกรักษานะครับผมนะครับ ก็ให้ยาใช้ยาไบโอ บี สิบสองนะผสมน้ำให้กินนะครับ นะครับ ช่วยลดความเครียดช่วยลดอ่า การหวัดของเขาได้นะครับผมนะครับผม แยกเลี้ยงเดี่ยวนะครับนะครับ ก็ปัญหาก็หลักๆก็มีแค่นี้นะครับ ส่วนถ้าว่าให้ตายยกโครงยกฟาร์มเหมือนหมูเหมือนเป็ดเหมือนไก่อะไรเงี้ย เหมือนโรคอหิวาตกโรคเหมือนโรคหาโรคอะไรไม่มีครับหนูยังไม่เคยเจอนะครับในประเทศ ยังไม่เคยเจอนะครับผมนะครับ เพราะหนู เขาเออ ไม่ใช่เป็นตัว อ่าก่อเพาะเชื้อโรคนะครับ คือว่าถ้า อ่าเป็นเป็นที่ว่าโรคฉี่นงฉี่หนูอะไรก็เกิดจากวัว วัวควายเขาฉี่ใน อ่าทุ่งนาใน บ่อน้ำขังอะไรแล้วคนไปเหยียบเขาก็ บอกว่าโรคฉี่หนูนะครับจริงๆหนูเป็นตัวแค่เป็นตัวพาหะนะครับเขา เขาไม่ใช่ ตัวเพาะเชื้อโรคนะครับนะครับผม คือเขาไปอาจจะไปกินน้ำไปกินอะไรเงี้ยเขาก็เลยติดมาอะไรเงี้ยครับนะครับผม นะครับคือปัญหาหลักๆนะครับ ส่วนปัญหาอื่นก็ไม่ค่อยมีนะครับนะครับผม แล้วก็หนูนี่ ยังเป็นสัตว์ศัตรูพืชนะครับยังไม่เป็นสัตว์ควบคุมเนาะ เขายังไม่มีกฎหมายอะไรรองรับนะครับว่า อ่า ต้องเลี้ยงต้อง ทำฟาร์มต้องจดทะบงทะเบียนอะไรเงี้ยก็ยังเลี้ยงได้สบายนะครับผมนะครับ นะครับ เราสามารถเลี้ยงได้นะครับผมนะครับ ก็ยังเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ที่น่าจับตามองอยู่นะครับ นะครับ มีคนสนใจ ไม่ว่าจะเป็น พี่น้องภายในประเทศ หรือว่าพี่น้องทาง ประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างฝั่งลาวอะไรเงี้ยครับ หรือว่าจะเป็น พี่น้องเราอยู่ต่างแดนเช่นเกาหลี ฮ่องกงอิสราเอลญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็ เคยสั่งซื้อหนูจากผมไปนะครับไม่ว่าจะเป็นหนูเนื้อหรือว่าหนูพ่อแม่พันธุ์นะครับให้ให้ทางบ้านเขาเลี้ยงรอนะครับผม นะครับ ล่าสุดเดี๋ยวก็จะจัดส่งไปให้ สาขาที่ โคราชนะครับนะครับเจ้าตัวยังทำงานอยู่ไต้หวันอยู่เลยนะครับผมนะครับ ที่ฟาร์มก็ทำไว้ให้ดูหลายรูปแบบนะครับ ไว้เป็นแนวทางนะครับทางบนมันจะเป็นขุนครับ อายุหนึ่งเดือนนะครับแยกลูกออกมานะครับนะครับ แยกขุนเดียวนะครับ ด้านบนก็ หนึ่งต่อหนึ่งด้านล่างนี่จะเป็น อ่าแยกคลอดเดียวนะครับผมนะครับ บางตัวก็คลอดลูกละนะครับผมนะ ก็มีให้ดูหลายรูปแบบครับฟาร์มผมจะไม่ทำใหญ่นะครับผมทำแค่อ่า ให้แม่ผมดูแลให้แทนได้นะครับนะครับ ไม่ทำใหญ่มากเกินไปแต่ว่าผมก็มีทีมงาน มีสาขานะครับครอบคลุมอยู่ทั่วประเทศนะครับผมนะครับทีมงานผมฝั่งลาวผมก็มีสาขานะครับผม นะครับผม ที่ช่วยกันผลิต พ่อแม่พันธุ์คุณภาพดีราคาประหยัด สู่ท้องตลาดนะครับผม สนใจอยากเลี้ยงหนู ปรึกษากันได้ฟรีครับนะครับ สอบถามกันได้ฟรีนะครับ สำหรับฟาร์มผมนี่ มิตรภาพมาเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วครับนะครับ เรื่องการบริการผมคำนึงเป็นอันดับแรกนะครับผมนะครับ อาจจะซื้อหนูจากผมไปหรือว่าไม่ซื้อหนูผมก็ไม่เป็นไรครับ ผมแชร์ประสบการณ์ให้ฟรีๆนะครับผมนะ กับคลิปนี้ก็จบแค่นี้สวัสดีครับ